สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับทองเอกไทยเดนมาร์กค่ะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ คลิปที่แล้วจะพูดถึง ค่าแรงขั้นต่ำของคนที่ทำงานในเดนมาร์กค่ะ ถ้าท่านไหนที่พลาดคลิปที่แล้วก็กลับไปดูคลิปที่แล้วได้เลยนะคะ ที่โหมดวิดีโอนะคะ ในส่วนของคลิปนี้นะคะจะมาพูดถึง อาชีพนะคะที่ทำกันหลักๆนะคะ อาชีพที่คนต่างชาติมาทำกันหลักๆในที่เดนมาร์กนะคะ ว่าคนต่างชาติเนี่ยมาทำอะไรที่เดนมาร์กนะคะ มีงานอะไรที่คนต่างชาติทำบ้างนะคะ แล้วก็คนไทยส่วนมากทำอาชีพอะไรนะคะที่นี่ แล้วเราจะมีโอกาสมาทำงานที่เดนมาร์กหรือเปล่านะคะ ค่ะ ฟังคลิปนี้แล้วก็มีไอเดียแล้วก็มีคำตอบแน่นอนค่ะ ค่ะงานแรกที่คนต่างชาติเข้ามาทำในเดนมาร์กนะคะ จะเป็นงานในโรงงานค่ะ งานต่อมาเป็นงานเกี่ยวกับพวกทำความสะอาดนะคะ หรือว่างาน service ต่างๆนะคะ เช่นงานนวดค่ะ งานต่อมาเป็นงานเกี่ยวกับงานสาธารณสุขแล้วก็โรงพยาบาลนะคะ เช่น ดูแลผู้สูงอายุในบ้านพักผู้สูงอายุ หรือว่างานช่วยเหลือคนไข้ในโรงพยาบาลค่ะ ก็จะเป็นพวกงานโรงแรมแล้วก็งานภัตตาคารค่ะ ถัดมาจะเป็นงานเกี่ยวกับงานขนส่งค่ะ อันนี้ก็จะเป็นหลักๆนะคะที่ ส่วนมากคนต่างชาติเข้ามาทำที่เดนมาร์กนะคะ ส่วนคนไทยนะคะ งานหลักๆก็จะทำงานเกี่ยวกับความสะอาดค่ะ ไม่ว่าจะเปิดบริษัทรับทำความสะอาดนะคะ หรือว่าเป็นพนักงานรับทำความสะอาดนะคะ ถัดมาอีกอาชีพหรือว่างานหนึ่งนะคะ ก็เป็นงานนวดค่ะ คนไทยที่นี่นิยมเปิดร้านนวดแผนไทยมากๆค่ะ ทุกคนมีเต็มไปหมดเลยค่ะ มีทุก kommune มีทุกอำเภอ มีทุกเมืองเลยนะคะ แล้วก็เปิดง่ายมากๆค่ะ แค่มีใบ นวดมาจากเมืองไทยนะคะ มีใบประกาศมาจากเมืองไทยก็สามารถเปิดร้านนวดที่นี่ได้เลยค่ะ ไม่จำเป็นที่จะต้องไปเรียนค่ะ สามารถเปิดได้เลย สามารถจะตั้งบริษัทแล้วก็ทำการเปิด ร้านนวดได้เลยค่ะ ค่ะ ถัดมาก็เป็นอาชีพอะไรไปไม่ได้ค่ะ นอกจาก จะเปิดร้านอาหารไทยนะคะ เพราะว่า อย่างที่เรารู้กันนะคะว่าคนไทยไปอยู่ที่ไหนก็ต้อง กินอาหารไทยใช่ไหมคะ ซึ่งอาชีพนี้จำเป็นมากๆค่ะที่เดนมาร์กนะคะ ก็คือจะเปิดร้านอาหารไทยเป็นของตัวเองนะคะ หรือว่ามีร้านของชำที่นำเข้าสินค้าไทยนำเข้าสินค้าเอเชียมาขายค่ะ แล้วก็ในส่วนหนึ่งก็เปิดร้านอาหารไปด้วยประมาณนี้นะคะ อีกหนึ่งงานที่เป็นที่นิยมของคนไทยนะคะ ก็คืองานดูแลผู้สูงอายุค่ะ แต่ว่าอาชีพนี้นะคะจะต้องไปเรียนตามหลักสูตรของรัฐบาลเดนมาร์กที่กำหนดไว้ค่ะ อยู่ที่ระยะเวลา 2-3 ปีค่ะ สำหรับคำถามที่ ถามว่าจะมีโอกาสมาทำงานที่เดนมาร์กหรือเปล่านะคะสำหรับคนไทยที่สนใจอยากมาทำงานที่เดนมาร์กจริงๆแล้วก็มีโอกาสมาทำค่ะ แต่จะขอเกริ่นก่อนค่ะว่าเดนมาร์กเป็นประเทศที่ใช้ภาษา Danish นะคะเป็นภาษาราชการค่ะดังนั้นนะคะ คนที่ทำงานในเดนมาร์กส่วนมาก ก็จะเป็นคนที่ตามครอบครัวมาทำงานค่ะแล้วก็มีโอกาสได้เรียนภาษา Danish นะคะ แล้วก็งานอื่นๆที่ไม่ต้องใช้ภาษามันก็มีค่ะอย่างเช่นงานสวนหรือว่างานก่อสร้างอย่างเงี้ยค่ะที่ไม่จำเป็นต้องใช้ภาษาเยอะนะคะซึ่งส่วนมากงานพวกนี้ก็จะเป็นคนที่มาจากประเทศใกล้เคียงค่ะในยุโรป เช่นประเทศโปแลนด์นะคะหรือว่ามาจากทางโรมาเนียอะไรอย่างนี้นะคะคือเขาจะเข้ามาทำงานในส่วนของงานก่อสร้างแล้วก็งานสวนซะส่วนใหญ่ค่ะอีกหนึ่งช่องทางที่คนไทยจะสามารถเข้ามาทำงานที่เดนมาร์กได้นะคะนั่นก็คือ มีคนรู้จักหรือว่าญาติที่นี่นะคะที่เดนมาร์กซึ่งเปิดบริษัทหรือว่าเปิดร้านอาหารเปิดร้านนวดนะคะ แล้วก็เชิญญาติที่เมืองไทยนะคะมาทำงานที่เดนมาร์กค่ะซึ่งจะเป็นวีซ่า ติดตามครอบครัวนะคะสัญญาจ้างที่จะจ้างครอบครัวนะคะที่ติดตามมาทำงาน ก็จะต้องเป็นไปตามเงื่อนไขเหมือนกับคนทำงานทั่วไปค่ะซึ่งไม่สามารถจำกัดได้นะคะว่าคนคนนี้จะทำงานให้ครอบครัวนะคะเพราะว่าสวัสดิการจะต้องเป็นไปตามมาตรฐานการทำงานในเดนมาร์กค่ะแต่อีกหนึ่งทางเลือกนะคะถ้าใครมีความรู้ในระดับปริญญาโทนะคะที่เมืองไทยแล้วก็อยากมาหาประสบการณ์เรียนปริญญาเอกที่เดนมาร์กนะคะในเดนมาร์กจะมีบ่อยค่ะให้กับนักเรียนด็อกเตอร์นะคะหรือว่า PhD ค่ะจะมีทุนการศึกษาหรือ scholarship ให้กับทางนักเรียนไทยค่ะมาเรียนที่เดนมาร์กนะคะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจลองเข้าไปดูที่เว็บไซต์นี้ได้ค่ะขึ้นที่หน้าจอให้แล้วนะคะเข้าไปดู ในส่วนตรงนี้นะคะเขาจะบอกรายละเอียดค่ะเป็นภาษาอังกฤษนะคะว่าเขาต้องการอะไรบ้างค่ะแล้วก็ลองสมัครเข้ามาดูค่ะ
ก็มาถึงตัวเลือกที่สำคัญอีกตัวเลือกหนึ่งค่ะ ก็คือการหาคู่ออนไลน์นั่นเองค่ะ
ไซต์หาคู่นั้นนะคะคุณแม่ทองเอกก็แนะนำนะคะให้ สมัครเป็นเว็บที่ มันปลอดภัยนะคะลอง search ดูนะคะเว็บไหนที่น่าเชื่อถือแล้วก็ปลอดภัยนะคะในเดนมาร์กนะคะก็จะมี2เว็บนี้ค่ะที่นิยมกันนะคะแล้วก็2เว็บนี้จะเป็นเว็บไซต์ที่เสียเงินค่ะทุกคน
ก็ส่วนเว็บไซต์อื่นๆนะคะ เป็นเว็บไซต์ worldwide นะคะ ก็พยายามหา ในรีวิวนะคะว่าเว็บไหนที่น่าเชื่อถือได้นะคะ แล้วก็ระวังเรื่องความปลอดภัย แล้วก็ระวังเรื่องของ scamming ด้วยนะคะทุกคนสำหรับเว็บไซต์หาคู่นั้นนะคะ คนเดนมาร์กก็ไม่ได้หาเฉพาะ ผู้หญิงนะคะ ผู้ชายเนี่ยก็สามารถที่จะหาแฟนฝรั่งที่เป็นผู้หญิงได้นะคะ ลองดูนะคะทุกคนไม่เสียหายนะคะ แล้วก็เป็นการฝึกภาษาของเราไปด้วยค่ะ ค่ะ คลิปนี้ก็ยาวพอสมควรค่ะ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามมาถึงตอนจบเลยนะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านไหนที่สนใจมาทำงานมาเรียนที่เดนมาร์กนะคะ แล้วก็ ในคลิปต่อไปเนี่ยอยากจะให้พูดถึงอะไรนะคะ อยากจะให้พาไปดูอะไร อยากจะให้รีวิวในส่วนไหนของเดนมาร์กนะคะ คอมเมนต์มาได้เลยค่ะ คุณแม่ทองเอกยินดีที่จะทำตามคอนเทนต์ที่ แฟนคลับเรียกร้องมานะคะ คอมเมนต์มาเลย ถ้าเกิดว่าไม่มีคอมเมนต์อะไรคุณแม่ก็ไม่ทราบนะคะ และถ้าเกิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ก็ ขอฝากแชร์ ฝากกดติดตามแล้วก็ฝากไลค์ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนสำหรับคลิปนี้แล้วก็หวังว่าจะได้เจอกันในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ